สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mister K วันนี้ครับ ผมจะมาลงด่านบอสให้ดูครับ ซึ่งบอสที่ผมจะมาลงก็คือตัวนี้เลยนะโดฟามิงโกครับ ซึ่งด่านเนี้ยได้คำล่ำลือเลยครับว่าโคตรจะยากเลย เป็นหนึ่งในด่านที่ยากที่สุดเลยนะสำหรับด่านบอสของเกม One Piece เกมนี้ ซึ่งตอนนี้ครับก็มีด่านบอสออกมาทั้งหมด สาม ด่านเลยนะพร้อมๆกันเลยก็คือด่านของเฮอร์คิวลิสครับที่เป็นอาจารย์ของอุซปซึ่งด่านของมันอ่ะค่อนข้างจะง่ายนะ อ่า rank level ที่ยากที่สุดครับของมันอยู่ที่อ่าอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบครับ ซึ่งก็ง่ายๆครับ คนจัดทีมผู้เล่นใหม่ผมว่าผ่านได้สบายเลยละแค่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอง แล้วก็อันที่สองครับคือของเลลี่ตอนหนุ่มครับ ซึ่งโคตรจะหล่อเลยเลลี่ตอนหนุ่ม ซึ่งยากสุดครับอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ ก็เป็นผู้เล่นที่พอจัดทีมได้ค่อนข้าง full หน่อยก็ก็ผ่านได้ง่ายนะ หรือไม่ต้อง full มากก็ได้ขอแค่จัดทีมให้มันลงตัวผมว่าก็ผ่านได้ง่ายเลยนะ ของเลลี่เนี่ย ต่อไปครับคือของโดฟามิงโกครับที่ผมจะมารีวิวให้รับฟังกันซึ่งด่านของมันอ่ะมี สาม ระดับนะคือง่ายครับ ง่ายอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะ แค่ง่ายก็หนึ่งร้อยแล้ว ต่อไปครับระดับกลางครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบครับ ส่วนระดับยากสุดครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับ โอ้โห สองร้อยแปดสิบ เนี่ย ถือว่าเป็นด่านบอสที่ค่อนข้างจะเลเวลสูงนะ ที่เขาแนะนำมาค่อนข้างสูง แล้วก็ด่านนี้ก็ยากจริงๆนั่นแหละ สมกับเลเวลมันเลย ซึ่งตอนนี้มันมีกิจกรรมนะทำให้ด่านบอสทั้ง สาม อันเนี่ย stamina หรือพลังงานครับที่ใช้ในการลงครับ ลดลงเลยครึ่งหนึ่งก็จากที่ หกสิบ ครับ ด่านยากสุด หกสิบ ก็เหลือแค่ สามสิบ เท่านั้น ซึ่งก็ช่วงนี้ครับรีบๆลงกันเลย ก็มีเวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง วันกว่าๆนะก็หมดแล้ว แล้วก็ด่านนี้ครับ มันเป็นด่านที่ต้องการตัวเฉพาะเจาะจงสักหน่อย ซึ่งตัวที่เขาแนะนำกันมาหรือพวกฝรั่งมันใช้กันนะคือตัวนี้เลย เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ ตัวนี้ครับชาฟาก้าลอสีฟ้าครับหกดาวบวกนะ ซึ่งตัวละครเนี้ยมันเหมาะกับการจะเอาไปลงด่านโดฟามิงโก้นี้มากๆเลย เพราะโดฟามิงโก้ครับ พอเหลือเลือดหลอดสุดท้ายของมันนะ มันจะสร้างเกราะครับ เกราะ เก้าสิบเก้า ครับ เราต้องตี เก้าสิบเก้า ครั้งนะ ถึงจะตีมันเข้า ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่เราจะตี เก้าสิบเก้า ครั้งครับ รอตัวนี้ครับ มี skill ที่ทำให้เราตีทะลุเกราะหรือการล้างเกราะของเจ้าโดฟามิงโกออกไปครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เขาแนะนำกันมาเลยว่า ถ้าคุณจะปราบโดฟามิงโกร่างสุดท้ายของมัน คุณต้องมีรอครับ เอาไปล้างเกราะหรือมีตัวละครอื่นๆนะ แต่ไอ้เจ้าเนี่ยมันฮิตสุดแล้วเพราะมันล้างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เป็นตัวละครหกดาวบวกด้วย damage ก็ค่อนข้างจะแรง แต่ทีมของผมกับตัวผมผมไม่มีนะ ตัวละครนี้เป็นของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งผมไม่มีผมจัดทีมยังไงไปดูกันเลย นี่ครับนี่คือทีมของผมเลย เป็นทีมที่ค่อนข้างจะแปลกนะ แปลกเลยแหละผมก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งจนได้ทีมนี้ขึ้นมา ซึ่งทีมนี้ไม่มีตัวล้าง buff นะครับ เห็นไหมแปลกไหมไม่มีตัวล้าง buff แล้วแล้วจะตีโดฟลามิงโก้ได้ตายได้ยังไง ซึ่งทีมนี้ครับผมเน้น damage จาก skill ครับ เน้น damage จาก skill เลยเพราะ skill กัปตันของบิ๊กมัมครับอ่ะเริ่มเริ่มจากทีมนี้มีกัปตันครับคือบิ๊กมัมครับ ซึ่งบิ๊กมัมตัวนี้เป็นตัวละครฟรีนะของ Treasure Map ครับ ซึ่งก็เป็นตัวฟรีเลยค่อนข้างดีนะ ซึ่ง skill กัปตันมันครับ มันค่อนข้างจะดีตรงที่ว่ามันจะคูณ damage ของ skill ไม้ตายครับ ไม้ตายที่สร้าง damage อะไอเจ้าเนี่ยมันจะคูณ damage ขึ้นไปสามเท่าเลยนะทำให้ skill ไม้ตายต่างๆนานาแรงขึ้นเยอะเลยนะ ก็ทีมนี้ครับ เน้น damage จากท่าไม้ตาย โดยมีผลลัพธ์ของ skill กัปตันของเจ้าบิ๊กมัมช่วยส่งเสริมให้แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปครับคือไดฟุกุครับไดฟุกุตัวนี้ก็เป็นตัวละครฟรีนะที่สามารถหาได้จากโคลอสเซียมครับ ซึ่งไอเจ้านี้แหละคือตัวไม้เด็ดที่จะฆ่าโดฟลามิงโกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทำไมมันถึงเป็นไม้เด็ด แล้วก็ต่อไปครับคือเจ้าลูฟี่เกียร์สี่ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวละครฟรีอีกนะครับ เป็นตัวละครจาก Treasure Map เลย ก็นี่เป็นตัวที่สร้าง damage ได้แรงก็และแล้วก็ทีมมีการ buff ด้วย เน้น damage ล้วนๆเลยครับทีมนี้ แล้วก็ต่อไปครับคือหนวดขาวครับ หนวดขาวตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีอีกแล้วนะ เป็นตัวต่างตัวจาก Treasure Map ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี skill ที่ทำ damage ได้ แล้วก็มี buff ได้ด้วย แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ คือทาฟาก้าลอสีเหลือง ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ตัวฟรีนะ เป็นลอสีเหลืองล่างหกดาวบวกครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เป็น key หลักสำคัญในการฆ่าโดฟลามิงโก้ครับ เพราะไม้ตายมันจะได้รับการ buff จากบิ๊กมัมครับทำให้ทำให้ต้าถ้าไม่ตายมันเนี่ยโคตรจะแรงขึ้นเยอะเลยแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงกันนะ ซึ่งผมขอพูดก่อนว่าผมอัดคลิปเนี้ยมาประมาณ สี่ห้ารอบแล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่าผมอัดแล้วผมแพ้นะ เพราะไอ้ด่านของไอ้โดฟลามิงโก้เนี่ยมันยากยากจริงๆ ผมค่อนข้างจะใช้สมาธิเยอะ ซึ่งผมลงเล่นไปแล้วบรรยายไปด้วยพูดไปด้วยผมสติหลุดครับ <laughs> กดพลาดกดเพิดแพ้กระจายทำให้ผมแบบบางทีก็พูดไม่รู้เรื่องไปเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นครับ ครั้งนี้ครับผมได้อัดคลิปไปแล้ว ตอนที่ผมลงไปผมจะได้บรรยายรายละเอียดของ skill ของบอสได้อย่างถี่ถ้วนครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ พอเริ่มเกมมาครับ จะเจอกับศัตรูกลุ่มแรกครับศัตรูกลุ่มแรกครับ ก็จะมีโดฟลามิงโกออกมาครับ แล้วก็จะล็อก skill เราครับ ล็อกเอ่อล็อกลูกแก้วเราทำให้ลูกแก้วเราเป็นลูกแก้วแบบลูกแก้วล็อกครับทำให้เราตี damage ได้เบายิ่งขึ้น ซึ่ง turn แรกเนี่ยผมแนะนำนะ ให้พยายามปราบไอ้ศัตรูกลุ่มเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะ เพราะถ้าปราบไม่ได้มากที่สุด เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าผมปราบได้น้อยนะครับ ผมเหลือศัตรูอยู่ตั้งสามตัว พอเหลือสามตัวปุ๊บ ผลลัพธ์เลวร้ายขึ้นมากเลยครับ เพราะพอ turn ที่สองครับศัตรูทั้งสามตัวเนี่ยจะใส่ skill ครับ skill โซ่ล็อกครับ skill โซ่ล็อกเลยทำให้ล็อกล็อกตัวละครเรา แบบคือมันจะล็อกครับห้า turn เลยนะหนึ่งตัวห้า turn เลย แต่ผมมี ability ครับทำให้การสถานะโซ่ล็อกครับลดลงไปสาม turn ซึ่งหมายความว่าสถานะโซ่ล็อกของผมครับจะเหลือแค่สอง turn เท่านั้นก็แค่สอง turn ก็ถือว่าแย่แล้วนะ ถ้าใครไม่มี ability เนี้ยมันคือซวยนะ ล็อกตั้งห้า turn เนี่ย โอเคครับศัตรูกลุ่มแรกจบไปแล้วศัตรูกลุ่มที่สองครับตตัวนี้ผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะลำบากเลยนะ เพราะเจ้าม้าน้ำครับให้ปราบก่อนเลยนะ และลูกน้องครับอีกสองตัวของมันเนี่ยก็ให้ปราบก่อนเลยนะ เพราะถ้าคุณไม่ฆ่าไอ้เจ้าพวกม้าน้ำกับไอ้พวกลูกน้องของมันเนี่ยที่เป็นคนเนี่ยลำบากนะ เพราะม้าน้ำครับมันจะล็อก skill ที่เป็นเป็นโซ่ล็อกอีกแล้ว ส่วนที่เป็นรูปคนครับที่เป็นพวกคนสามคนถ้าเราถ้าเราไม่ฆ่ามันก่อนครับ มันจะใส่ skill ครับทำให้เวลา cooldown ของ skill เราครับเพิ่มขึ้นนะ จากสมมติอีกหนึ่ง turn ใช้ skill ได้ครับ มันจะเพิ่มเป็น สามสี่ turn เลยนะทำให้เราใช้ skill ไม้ตายครับได้ยากยิ่งยิ่งขึ้น ก็แล้วก็เหลือกับพวกเต่ากับ lobster ครับสองตัวนี้ก็ให้เรายื้อ turn กับมันนะ เป็นตัวละครที่เอาไว้ยื้อ turn เลย ซึ่งศัตรูกลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองอ่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มนะ ของจริงครับ เริ่มจากนี้เลยศัตรูกลุ่มที่สามครับ หรือเทโบนครับ เทโบนตัวนี้ครับ ทุก turn ครับ เมื่อเริ่มเกมครับ มันจะใส่ skill โซ่ล็อกใส่เรานะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง turn นะ แต่ถ้าเรามี ability ครับ กันโซ่ล็อกไว้สาม turn นะ ยังไงเราก็ไม่ติดโซ่ล็อกครับ เห็นไหมผมไม่ติดโซ่ล็อกนะ แล้วก็ให้ตีมันให้ตายครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง turn นะ หรือถ้าพลาดหน่อยก็อาจจะเป็นสาม turn นะ แต่ถ้าเพิ่งเมื่อเทโบนตายครับ เทโบนก็จะมี skill เสริมออกออกมาอีกนะ ช่วงนี้ก็ตีให้มันตายครับ พยายามกด perfect ให้ได้เยอะๆเลยนะ มันจะได้ตายง่ายๆ โอเคครับ พอมันตายปุ๊บ มันจะโจมตีเราครับเป็น skill พิเศษครับ บุ้ม เห็นไหม เลือดผมก็จะเหลือน้อยลงมากๆเลย นี่ครับ ลองบอสแล้ว โดฟี่ครับ มาถึงเขาจะเปลี่ยนสีตัวเองครับ เป็นสีฟ้า แล้วก็จะทำให้เราไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ครับ ไม่สามารถไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายของลูกเรือครับ ซึ่งสี่คนได้ ซึ่งผมแนะนำนะให้พยายามตีให้ตายภายในสอง turn ให้ตายภายในสอง turn นะ เพราะถ้าสอง turn มันไม่ตาย คุณจะตายเองซะมากกว่า เพราะถ้ามันไม่ตายในสอง turn damage มันแรงมากๆ แล้วถ้าคุณเลือดเหลือแค่นี้ยังไงก็ตายครับ เพราะฉะนั้นครับให้ตายภายในสอง turn ซึ่งผมก็ใช้ท่าไม้ตายของบิ๊กมัมเลยทั้งสองตัวเลย เพื่อมันจะได้ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่งั้นยุ่งเลยแหละ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เน้น damage เน้น buff แรงๆครับ ตีให้มันตายซะภายในสอง turn นะ ต่อไปครับคือหัวหน้าใหญ่นะครับบอสครับ ซึ่งตัวนี้แหละคือยุ่งยากน่ารำคาญมากๆเลยบางที skill มันอะ เริ่มมาครับมันจะล็อกไอ้พวกลูกแก้วเราไว้ครับ เป็นลูกแก้วที่ถูกล็อกไว้ทำให้ตี damage เบาขึ้น ซึ่ง turn แรกผมแนะนำนะ ให้ตีตีไปเถอะ ผ่านฐาน turn ไปเถอะ turn แรก เพื่อ turn ที่สองครับ skill ล็อกของมันจะได้หายไปครับ โอเคครับ skill ล็อกหายไปแล้ว แล้วมันก็ใส่ skill ครับ อ่าโจมตีแล้วครับ แล้วก็จะรู้สึกจะสับเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ ครับมันสับเปลี่ยนลูกแก้วครับ โอเค ทีนี้ครับ ทีนี้ครับผมจะเริ่มฆ่ามันแล้ว ซึ่งผมจะเริ่มจากลูฟี่นะขอผมขอกดค้างไว้ก่อนนะ จะได้อธิบายง่ายๆ ซึ่งพอ turn ที่สองครับ turn นี้ผมแนะนำนะ พยายามตีมันให้ตายใน turn ที่สองนะครับ เพราะถ้า turn ที่สองตีมันไม่ตายปุ๊บ turn ที่สามครับ มันจะใช้ท่าไม้ตายใหญ่ใส่เรา ซึ่งเราก็จะตายเลยนะครับ ซึ่งแนะนำนะฆ่ามันให้ได้ใน turn นี้ ซึ่งผมก็จะใส่ skill ของลูฟี่ไปก่อนครับ สร้าง damage ไปส่วนหนึ่งก่อน แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วในการ buff หน่อยนึง แล้วจะใส่ของเจ้าหนวดขาวครับ โจมตีไปครับแล้วมี buff หน่อยหนึ่ง แล้วก็นี่ครับตัวเด็ดเลยครับ รอครับ ดู damage นะสามล้านกว่านะ เห็นไหมพอมันได้ buff จากกัปตันของบิ๊กมัมครับ damage เลยโคตรจะแรงเลย damage ของไม้ตายครับ ซึ่งแนะนำนะให้กด perfect ให้ได้เยอะที่สุดครับ ไม่งั้นมันจะไม่ตายเอานะ โอเคครับ พอมันตายไปในหนึ่งตัวแล้วครับ เอ้ยตายไปหนึ่งชีวิตแล้ว มันก็จะฟื้นชีพใหม่ครับ ซึ่งชีวิตที่สองนี่แหละคือปัญหาของใครๆหลายๆคน นี่ครับ สังเกตที่ตัวโดฟี่ครับ นี่แหละคือปัญหาครับ มันจะมีเกราะครับ เกราะ เก้าสิบเก้า ครับ ซึ่งเกราะเนี้ยคุณต้องตี เก้าสิบเก้า ครั้งที่ผมพูดไปแล้วตอนต้นคลิป นี่แหละคือปัญหาวิธีการฆ่ามันก็คือ หนึ่ง หาตัวที่ล้าง buff เกราะ สอง หาตัวที่ตีทะลุเกราะ ซึ่งในที่นี้ครับ ผมใช้วิธีสองครับ ตัวที่ตีทะลุเกราะครับ คือไดฟูกุครับ แล้วมันก็จะเห็นไหมจะทำให้เรา เปลี่ยนสล็อตครับ เป็นเป็นสล็อตที่ล็อกไว้ผมใช้ไดฟูกุครับ ตีไปทีเดียวเลยเห็นไหมจบครับ ซึ่งก็มีบอกให้ไงสองอย่างครับ ไม่ล้าง buff ก็เอาตัวที่ตีทะลุเกราะครับ ตีอัดไปเลย ซึ่งผมก็ใช้ไดฟุกุครับ ตัวฟรีเลย ตีทะลุเกราะไปครับ แค่นี้แหละก็ตายแล้ว โอเคครับ เราไปสรุปกันนะ สรุปนะครับ วิธีการผ่านด่านของไอ้เจ้าโดฟลามิงโกอันเนี้ย มันมีอยู่สองวิธีแหละ คือวิธีแรกคือหาตัวที่ล้าง buff ไปล้าง buff มันเพื่อตีให้มันแรงๆ กับสองครับ คือจัดแบบผมเลย หาตัวที่มีไม้ตายโจมตีแรงๆครับ และเอาไอ้เจ้าบิ๊กมัมครับที่เพิ่มพลังโจมตีของท่าไม้ตายครับใส่ไปเป็นกัปตันครับ แค่นี้แหละคุณก็จะตีท่าไม้ตายโคตรแรงแบบผมแล้ว แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งเลยที่สำคัญคือ ability รองครับ ability นี้เลยกันสถานะโซ่ตึงครับสาม turn ซึ่งต้องให้ได้เป็นเลเวลสามนะ ถึงจะ perfect ซึ่งถ้าคุณกันสถานะเนี้ยแค่เลเวลหนึ่งหรือเลเวลสองอ่ะ ก็ไม่รอดนะ ต้องเลเวลสามเท่านั้น ไอสถานะโซ่ตึงเนี่ย คุณต้องมีการสถานะเลเวลสามเท่านั้นของ ability รอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำไมตัวละครไอ้เจ้าโดฟลามิงโกเนี่ยมันถึงเขาเรียกว่าไง ยากเย็นนัก ตัวละครมันเก่งนะเหรอถึงด่านถึงยากขนาดนี้ โอเคครับ เราไปดูกันก่อนว่าตัวของมันเนี่ยเก่งขนาดไหน ซึ่งผมยังไม่ได้อัพเลยนะ ซึ่ง skill กัปตันของมันอ่ะเฉยๆนะ นี่ครับ นี่คือรูปร่างของมันนะตอนอัพห้าดาว ซึ่ง skill กัปตันของมันครับ คือเพิ่มพลังโจมตีของสายเดเวนกับสายซาลิโบครับ หรือหน้ากากกับสายกระดาษจดครับสามเท่าเมื่อเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มสามเท่าครับ ถ้าเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่ง skill กัปตันห่วยแตกนะ ส่วน skill ไม้ตายครับค่อนข้างดีนะ คือจะเปลี่ยนสล็อตหรือเปลี่ยนลูกแก้วครับ เป็นลูกแก้วที่ดีนะ แล้วก็จะล็อกครับ ล็อกลูกแก้วที่ดีไว้นะเอาไว้หนึ่ง turn เลย ซึ่งก็ดีนะ พอสมมุติเราได้ลูกแก้วสีแดงใช่ไหมพอเรากดใช้ไปแล้วมันก็ยังอยู่นะ เพราะมันล็อกไว้เลยอีก ล็อกไว้อีกหนึ่ง turn ครับ และยังไม่จบนะ ถ้าทีมของคุณกัปตันคุณเป็นสายกระดาษจดหรือสายหน้ากาก ไม่ว่าสายไหนก็ตามนะ ไอ้เจ้าโดฟี่เนี่ยมันจะ buff เพิ่มครับ คือจะ buff เพิ่มพลังของลูกแก้วครับ ไปอีกเลยสอง turn ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ ทั้งเปลี่ยนลูกแก้ว ทั้งล็อกลูกแก้วไว้ ทั้งเพิ่มพลังโจมตีลูกแก้วก็ก็เป็นตัวดีนั่นแหละ ก็ด่านมันก็ค่อนข้างยากนะ แต่ตัวมันค่อนข้างจะดีนะ ได้มาก็ค่อนข้างคุ้มนั่นแหละ โอเคครับ การรีวิวการลงด่านก็มีประมาณนี้แหละ ซึ่งผมไม่ได้บอกนะว่าทุกคนต้องจัดทีมตามผม จัดทีมตามที่ทุกคนมีครับ ลองปรับเปลี่ยนกันไป ผมแค่มารีวิวให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ โอเคครับเองก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิ้งโหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ